สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ได้ปลาตะเพียนมาสี่กิโลนะครับวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีให้ปลาตะเพียนมานะครับเดี๋ยวก็จะทำปลาส้มเก็บไว้ทานนะครับ ได้ปลามาสี่กิโลก็มาชำแหละนะครับแล้วก็บั้งปลาเป็น
ต้องล้างคราบเลือดให้หมดล้างให้สะอาดไม่งั้นปลาจะเน่า
ริ้วเล็กๆอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นการตัดเสี้ยนตัดก้างปลาด้วยนะครับจะทำให้เวลาเรากินแล้วก้างจะไม่ติดคอนะครับหลังจากนั้นนะครับมาล้างปลาให้สะอาดนะครับ ขั้นตอนการล้างเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะครับเพื่อนๆมีเทคนิคในการล้างให้สะอาดนะครับด้วยการใส่ถุงมือผ้าหนึ่งข้างนะครับจะทำให้เราสามารถขัดตัวปลาไส้ปลาอ่อท้องปลาได้สะอาดนะครับเมือกปลาจะออกบดดีมากๆนะครับถ้าใส่ถุงมือผ้าหนึ่งข้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับล้างให้สะอาดนะครับล้างด้วยน้ำเปล่าหลายๆรอบนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็นี่ครับเพื่อนๆปลาที่ล้างมาสะอาดแล้วนะครับเราก็จะเติมเกลือ อ่าสี่ช้อนโต๊ะนะครับสี่ช้อนพูนๆนะครับเพื่อที่จะเป็นการ นวดปลานะครับจะทำให้เกลือเข้าไปอยู่ในทุกซอกทุกส่วนซึมเข้าไปในเนื้อปลาด้วยนะครับ ใช้สี่ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเอาแบบพูนๆนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ปลาเค็มเพราะการนวดปลานะครับ ด้วยเกลือจะทำให้เกลือสามารถแทรกเข้าไปอยู่ในเนื้อปลาได้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะกว่านี้จะทำให้ปลาเราเค็มได้นะครับนวดนะครับนวดแล้วก็ผสมคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับนวดไปเรื่อยๆ ประมาณสักสิบนาทีนะครับเสร็จแล้วก็ นำกะละมังอีกใบหนึ่งมาปิดไว้นะครับพักไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับเป็นการหมักด้วยนะครับเพื่อนๆ อพอครบหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เอาปลามาล้างให้สะอาดนะครับล้างคราบ คราบเมือกคราบปลาออกให้หมดนะครับล้างเกลือออกให้หมดนะครับถ้าไม่อย่างนั้นปลาจะเค็มนะครับเวลา เวลาที่เราเอาไปทำปลาส้มแล้วรสชาติจะออกมาเค็มนะครับถ้าล้างไม่สะอาด เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ล้างสะอาดแล้วก็ต่อไปเราก็จะไปเตรียมในส่วนของ เครื่องหมักนะครับก็จะประกอบด้วยกระเทียมนะครับสี่ขีดนะครับตำละเอียด แล้วก็มีผงชูรสนะครับเพื่อนๆใส่ผงชูรสเข้าไปด้วยเพื่ออทำให้รสชาติของปลาส้มเราอร่อยแล้วก็รสชาติดีขึ้นนะครับใส่ชูรสเข้าไปสองช้อนชานะครับแล้วก็เติมเกลือเข้าไปแบบอพอดีช้อนนะครับอันนี้ไม่ใส่พูนนะครับ เติมเกลือเข้าไปสี่ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ผสม ส่วนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับแล้วก็จะมีข้าวเหนียวนะครับ เติมข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วนะครับลงไปอีกแปดขีดนะครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆเกลือที่เราใส่ไปสี่ สี่ช้อนโต๊ะนะครับเอาแบบไม่พูนนะครับแล้วก็นี่ครับใส่ข้าวเหนียวลงเข้าไปอีกแปดขีดนะครับผสมส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากันให้ดีนะครับแล้วก็นำปลาที่เราล้างสะอาดแล้วนะครับที่พักไว้เอามาคลุกเคล้ากับส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เวลาคลุกเคล้านะครับเพื่อนๆต้องนวดด้วยนะครับเพื่อให้ปลา และส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันให้ดีนะครับ ปลาเราจะได้ไม่เน่านะครับ หลายท่านถ้ากลัวปลาที่ทำจะเน่านะครับให้เอาเอาเหงือกของปลาออกด้วยนะครับแต่ของผม ผมทดลองทำหลายครั้งแล้วครับไม่เน่านะครับก็เลยนี่ครับ ก็เลยไม่เอาเหงือกออกนะครับแล้วก็ผสมส่วนส่วนผสมทั้งหมดกับตัวปลาให้เข้ากันอย่างนี้นะครับ ผสมไปเรื่อยๆนะครับผสมไปแล้วก็ใช้เวลาผสมประมาณสักห้านาทีหรือสิบนาทีนะครับเสร็จแล้วก็ นำข้าวเหนียวทั้งหมดที่เราเป็นส่วนผสมนะครับยัดเข้าเข้าไปในท้องปลานะครับก็จะออกมาเป็นปลาส้มแบบนี้นะครับแล้วก็นำไปใส่กล่องที่มีฝาปิดนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าเราเอาไว้ในกล่องที่ไม่มีฝาปิดก็จะทำให้ปลาตัวด้านบนแห้งนะครับเวลาเราใส่กล่องที่มีปิดฝาจะทำให้ปลาไม่แห้งแล้วก็ปลาเป็นปลาส้มหรือว่าเป็นปลาที่อร่อยนะครับ ได้ไวขึ้นนะครับก็ใส่กล่องที่มีปิดฝานะครับเพื่อนๆปิดฝาไว้ให้สนิททิ้งไว้สามวันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาทอดนะครับ หรือท่านใดที่จะเอามานึ่งหรือวิธีการย่างก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะทอดเอามาชิมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่ครับเพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับ เอาใส่กล่องพลาสติกปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับไม่ให้โดนอากาศนะครับ หลังจากนั้นผ่านไปสามวันนะครับเพื่อนๆก็จะเอามาทอดนะครับนี่ครับ ทอดแล้วชิมแล้วนะครับอร่อยมากครับไม่เค็มนะครับรสชาติดีมากๆนะครับ สูตรนี้ทำมาหลายครั้งนะครับถ้าใครชอบปลาส้มก็เอาไปทำได้นะครับรับรองอร่อยแน่นอนครับเพื่อนๆ หากชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ